แน่นอนครับทางกกต.ประกาศออกมาแล้วนะครับวันเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ขณะที่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนจับตาก็คือการนับคะแนน
ค่ะ
ล่าสุดทางสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลแถลงข่าวโครงการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเรียลไทม์นะครับเพื่อป้องกันการโกงผลเลือกตั้งเชื่อว่าคนไทยตื่นตัวมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับ สมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยร่วมกับเครือข่าย ห้าสิบ องค์กร ยกระดับแอปพลิเคชัน รายงานผลคะแนนเลือกตั้งโดยการใช้เทคโนโลยี Crowdfunding และ Crowdsourcing โดยมีตัวแทนจากสื่อทุกสำนัก และคุณนันทพันธ์แสงชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 เข้าร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ด้านนายสุภาพคลี่ขจาย นายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยเปิดเผยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะได้รับความสนใจและตื่นตัวจากประชาชนมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้กกต.ได้ส่งสัญญาณการนับคะแนนที่จะทราบผลการเลือกตั้งใน สี่ถึงห้า วัน หรือว่าเร็วที่สุดก็คือ ห้า ทุ่ม ซึ่งมองว่ามีความล่าช้าและกังวลว่าอาจจะมีกระบวนการโกงเลือกตั้งได้ครับ
การเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย เป็นการเลือกตั้งที่เสมือนการล้างไพ่ใหม่ ใครจะมาเป็นรัฐบาล ถึงแม้จริงอยู่โดยกลไกเนี่ยสวยังมี ยังมีความสำคัญในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ว่า ถ้าประชาชน ต้องการจะให้พรรคหนึ่งฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นรัฐบาล ผมเชื่อว่าสวก็ต้านไม่อยู่
สมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลตั้งเป้าระดมทุน สิบสอง ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในโครงการนะครับ โดยคาดว่าจะทราบแนวโน้มคะแนนเสียงของผู้สมัครสสเขตที่มีคะแนนนำอันดับหนึ่งในทุกเขตไม่เกิน สาม ทุ่ม และจะทราบแนวโน้มสัดส่วนคะแนนสสปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคไม่เกิน หนึ่ง ทุ่มด้วยนะครับ ล่าสุดอย่างที่บอกครับกกต.เห็นชอบให้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นวันเลือกตั้งสส และวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า เปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน ตามสถานที่ที่ผอ.ประจำเขตเลือกตั้งประกาศกำหนด วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน เป็นวันรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ และพรรคการเมืองต้องแจ้งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ณ อาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร คาดการณ์กันว่าจะส่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันพรุ่งนี้ครับ